ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันว่าได้ฆ่าสัตว์ เช่น วัวควาย หรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน เพิ่นว่าสิได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะว่าอาจเสียของที่เรารัก หรือญาติมิตรภายในบ้าน ถ้าฝันว่าฆ่าสัตว์จำพวกมีพิษ เช่น งู สุนัขบ้า หรือว่าเสือ เพิ่นว่าสิหมดเคราะห์ หรือว่าศัตรูที่คิดร้ายจะพ่ายแพ้แก่ตัวเราเอง ถ้าเป็นคดีความสิชนะ เลขนำโชค สี่เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่หก สามแปด สามเก้า สามสี่ สามสอง